โลโลสวย แต่เราก็โล
Spike planted. One enemy remaining.
สวย ตือดึงตือดึงเกี่ยวละ
บอกแล้ว วินสองบายยังไงเราก็โหด
Clutch.
เรามีปืน
คือส่องแบบเป็นชาติเลย โอ้ยโอ้โหมึงโผล่มาตอนที่กูเราลง ไอ้ มาใหม่ดิ
เฮยู
โอ้โหอ้อมบีมาแล้วเหรอเสียงหัว ออฟอยู่ข้างบน <laughs> เก็บไม่ได้
30 seconds left.
โซบ้าก็โซบ้านั่นแหละ
Last player standing.
อ้าว
Spike planted. One enemy remaining.
เข้าไม่ได้ <laughs> เข้าได้อยู่ เอามาเซนติเนลแบก
30 seconds left.
ขนาดแตก
Spike down, C. One enemy remaining.
ผ่านสโมกก็แตก
Flawless.
อะไรกันครับเนี่ย
One enemy remaining.
โอ๊ะมันเก่งอยู่เว้ยเลยนะโอ้ย
Last player standing.
โหแม่งลบ101
โลโลขอให้น้องฆ่าได้ ไปได้ของโด
ไม่โลอะพี่มันดูด
30 seconds left.
มันโดดแล้วเหรอ
มันตีไงมันดูดอัตโนมัติ
Spike planted.
ถ้าเป็นโก้โก้จะเล่นตรงไหนวะวางแล้ว
เล่น กำแพงมั้ง กำแพงตัวนี้ ไม่ก็หลังวอลหลังซ้าย เฮ้ยอยู่ซ้าย เสียงชัดเจน อันนี้ อ้อมมาไหนวะอยู่ในควัน
พี่ว่าอยู่ไหน
แต่ตอนนี้เล่นมีดดีกว่า
The enemy only looks.
A A A A.
โอ้ยเสียงดัง
You will not kill my
ไปเข้าหัว
เข้าหัวระยะนี้
โอ้ยเฮียเข้าหัวแล้วมึงยังไม่ตายเหรอ ไม่เป็นแฟนทอม
มีสองคนอยู่ข้างบน ตรงท่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Spike down A. One enemy remaining.
อะไรกันมันอะไรกัน
ตัวนี้-125
มันอะไรกันเมื่อกี้นี้
As much as this
ในนางอย่างโหดเลยอะ
it's mine.
อะไรกันวะเนี่ย
Spike down mid.
เฮ้ยวิ่งยิงควาย
ก็มาดิไอ้สัตว์ เปิดทุกมุมอะตอนนี้
Last player standing. 30 seconds left. One enemy remaining. Spike down mid.
ตัวหายไปไหนวะ
น่าจะอยู่บี เจอมันแล้วหนีอ่ะเฮ้ย
Clutch.
Oh, my back hurts. Everyone's so heavy.
โอ้ยเดี๋ยว กูหลบกำแพงแล้วลูกกระสุนมันมาอย่างนี้เนี่ย
Spike down A.
ไปเลยนะอย่างเกาเลย
A A
ตัวว่าเอ บายไปเพื่อน เหมือนจะลงมาจากหลุมนะ
Inside inside.
ดีไซน์นี่คือเออะ
ใช่
30 seconds left. One enemy remaining.
โอเคตัวเดียวตัวนี้มันแม่นอยู่นะ
Spike down A.
Save หรือ AFK
10 seconds left.
ไม่ AFK นะ
Last player standing.
โดนยิงหลัง เข้าใส่แล้ว วาร์ปไหนวะเนี่ย เม็ดเดียว เหลือ เชื่อ
Healer down.
เอ๊ะมันยืนทำอะไรอยู่
Last player standing.
Enemy kill. What's this?
เรื่องสิ
Block sight.
ก็ไกล
Blocking sight.
เออ กูอยู่นี่
One enemy remaining.
วิ่งยิงอ่ะซิกแซกยิงยิงไม่โดน
โอ้ กูจะสู้กับมึงยังไงเนี่ย
มันโดน
หลบหลบหลบ
มันอยู่ตรงนี้อะ
30 seconds left.
อ้อมไปข้างหลังพี่ วิ่งมา
โอ้โห ให้ตายเธอะสู
มุมเสียเปรียบ
มุมเปรียบเสีย
ไปยืนโล่งกัน
One enemy remaining.
ตาย จุดเดียว
10 seconds left.
บอทยิงอยู่
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันสไปซ์อยู่นู่น
เวลา
ก็ออฟเหรอก็ไม่ได้ละไอ้นี่
Last round before the switch. Don't be cheap.
เอ้าแล้วเปิดประตูทำไม
เปิดปะ
เรน่าเปิด
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ฐาน ฐานมัน
Spike planted. One enemy remaining.
Blocking sight. Blocking sight.
Reloading. No charges left. Switching sides.
บินยิง
Turret out. Here. Cutting their vision. Headshot.
ถอยถอยถอยระเบิดระเบิดระเบิด
Three. One enemy remaining.
อยู่หน้าต่าง
เอากูจะเอ็ดแล้วโอ้โหหามึงเอ้ย มึงไม่รู้จักว่าเผื่อแผ่เหรอเพื่อน ตือดึงตือดึงกำลังจะขึ้น จบแล้วจบแล้วมันจบแล้วล่ะอนาคิน มันจบแล้วอนาคินข้าไม่ชอบทราย
We win.
จริงๆเล่นแฟนทอมวะ
Placing sentry.
เออกูอยู่นี่แหละมะ
I got the spike. Enemy spotted A.
โอ้ย
ในหน้าต่างตัวนึง หน้าต่างอะไรวะตรงประตูอะ หน้าต่าง
One enemy remaining. Long.
ไม่ได้คิวคนเดียวหรอก เองนะ ไงมึงแย่งกูอีกอ่ะ เอา
ไม่ต้อง เล่น
Attackers win.
กำลังจะเล่น หายแล้ว
Placing sentry. Alarm bot out.
อยู่ดีๆมันก็ยอมแพ้เกิดอะไรขึ้น
กันไม่อยู่
<laughs>